เนื่องในวันที่ สิบสอง สิงหาคม เราถือกันมานานเพราะว่าเป็นวันแม่แห่งชาติ โดยสมเด็จพระพันปีพระพันปี สมเด็จพระราชินีนาถ ก็ พระเจ้าของพระท่านก็ได้ถูกสถาปนาไป เพราะฉะนั้นพระองค์ได้ทรงประกอบคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างทุ่มเท อย่างเสียสละ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม ให้ตั้งจิตน้อมใจว่า อธิษฐานนึกถึงความดีของพวกเราทุกคน และอธิษฐานต่ออาตมาว่าโอ้ราชินี โอ้สมเด็จพระพันปี ผู้เป็นสีแห่งสยามนามกระเดื่อง แม่เจ้าแห่งชาวเมือง นามลือเรื่อง สิริกิติ์ทะทรงทันขวัญประชา เคียงบาทองค์ภูมิพล ด้นแดนไพรไกลสุดไกลพระฟันฝ่า เพียบพร้อมจริยา เผยวาจาทุกน้ำถ้อยร้อยดวงมารซ่านซึ้งสวง ปราศทุกศพสุขสัน คนไทยปราศทุกศพสุขสัน เพราะแม่นั้นเฝ้าพิทักษ์รักและหวง ท่านหวงห่วง คุณท่านนั้นใหญ่หลวง เย็นดังสวงหล่นเอ่อหล่นเป็นฝนสู่คนไทย โอ้สมเด็จพระพันปี ลูกไทยนี้ขอร่วมใจ ร้นเกล้าเราชาวไทยขอจงได้ เกษมสุข ทุกนิรันดร์ ขอถวายพระพร
สวัสดีครับโบนัสครับ
สวัสดีครับซอร่าครับ